ฮาดี้สวัสดีครับ ผมโจชนัยจากคาวบอยไทยใครก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะพามาเปิดประสบการณ์ชมกีฬาแข่งขันขี่ม้าที่ราชกีฬาสโมสรครับ
ไปกดตั๋ว
ไอ้เหี้ยครับคุณครับคุณครับ โจเริ่มออกเดินทางจากบ้านตอนเวลาตีห้านะครับ โจมีนัดรับม้าวันนี้นะครับสองตัวตอนเวลาหกโมงเช้าที่สนามขี่ม้าโคราชนะครับ เราจะนำน้องมาส่งที่ราชกีฬาสโมสรนะครับกรุงเทพครับ โดยนะครับเราทำหน้าที่เป็นโชเฟอร์ขับรถมากับพี่เท่านะครับเป็นเทรนเนอร์ฝึกม้าในวันนี้ครับ เดี๋ยวโจจะพามาดูบรรยากาศนะครับว่า process ของการนำม้ามาแข่งในกรุงเทพเป็นอย่างไรกันบ้างครับ โดยเมื่อเรามาถึงนะครับหลังจากล้างตัวม้าเสร็จเราก็จะพาม้ามาเตรียมตัวไว้ที่คอกกักโซนนอกนะครับมันจะแบ่งเป็นสองโซนนะครับคือคอกกักโซนนอกและคอกกักโซนในนะครับตอนนี้พี่เท่าก็จะพาเราเข้ามาดูในคอกกักโซนในนะครับสำหรับม้าที่จะเตรียมแข่งเจ้าขอบคุณครับของเราได้แข่งในรอบที่หนึ่งนะครับตอนเวลาเที่ยงสิบห้านะครับเราถึงได้ออกจากบ้านกันเช้ามากๆนะครับวันนี้โดยการแข่งนะครับจะมีทั้งหมดสิบรอบต่อวันนะครับเริ่มตั้งแต่เที่ยงสิบห้าจะไปจบราวๆประมาณทุ่มเศษนะครับ และจะสังเกตได้อีกอย่างนะครับเพื่อนๆสมุดในมือของพี่ๆที่เราถ่ายอยู่นี่นะครับจะมีใบตารางการแข่งขันอยู่นะครับว่าใครอยู่ลำดับที่เท่าไหร่และแข่งในรอบไหนนะครับในส่วนของวิดีโอนี้นะครับโจจะไม่พูดเรื่องของการพนันในสนามนะครับทั้งที่มันเป็นเรื่องปกติที่คนไปดูแข่งม้าจะเห็นนะครับนะน้องเบอร์เก้าของเรามาแล้วครับเดี๋ยวนี้เรามาชมการแข่งขันให้สนุกกันดีกว่าครับ โอ้โห มาแล้ว ที่สองที่สอง คุณครับ คุณครับคุณครับคุณครับ
คุณครับ
ก็ในรอบแรกนี้นะครับเจ้าขอบคุณครับเบอร์เก้าของเราก็ได้เข้ามาเป็นที่หนึ่งนะครับก็ถือว่าคว้าชัยชนะครับมาไม่เสียเที่ยวกันจริงๆครับวันนี้ ผู้ชมบางส่วนนะครับก็อาจจะไม่ได้เข้าไปนั่งดูที่บริเวณสนามนะครับก็จะดูผ่านจอเอาแบบนี้เพราะด้านบนก็มีเครื่องดื่มและอาหารเสิร์ฟอยู่ตลอดเวลานะครับโอ้วันนี้ฝนตกเลยครับเพื่อนๆแย่เลย อีกหนึ่งข้อมูลที่ควรรู้ไว้นะครับไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องม้าก็ยังคงต้องแข่งต่อให้จบต่อวันนะครับวันนี้ของเราแข่งเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับโคราชกันครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบริการขนส่งมานะครับท่านใดมีธุระต้องใช้รถยังไงแจ้งเราได้นะครับเรื่องขนส่งมาไว้ใจเราปลอดภัยแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ทีมงานโจคาวบอยไทยใครก็ได้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ